Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ด่วนบาร์เซโลนาและไบเยิร์นมิวนิกกลายเป็นสองทีมล่าสุดนะครับที่โดดร่วมวงไล่ล่าตัวเทนส์อเล็กซานเดอร์โนแข่งกับเรอัลมาดริด มีรายงานอัปเดตข่าวด่วนล่าสุดนะครับที่เกี่ยวข้องกับข่าวการย้ายทีมของเทนส์อเล็กซานเดอร์โน สตาร์กองหลังทีมชาติอังกฤษหลังจากที่ลิเวอร์พูลนะครับ มีรายงานข่าวออกมาว่าณก่อนหน้านี้ทางด้านของสโมสรบาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิกนั่นได้กลายเป็นสองทีมล่าสุดนะครับที่โดดร่วมวงไล่ล่าตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแข่งกับทางด้านเรอัลมาดริดที่ถูกระบุว่าเป็นทีมเต็งอยู่ในขณะนี้ อย่างไรก็ตามนะครับเชื่อได้ว่าในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าหนาวที่กำลังจะเปิดทำการในอีกสองเดือนข้างหน้านี้จะต้องมีการยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวแบ็คขวารายนี้ไปร่วมทัพในช่วงกลางฤดูกาลก่อนที่สัญญาของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนจะหมดลงในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้อย่างแน่นอน โดยรายงานนี้นะครับมาจากสื่อชื่อดังอย่าง Talk Sport นะครับก็ได้ออกมาตีข่าวด่วนล่าสุดว่าสโมสรบาร์เซโลนาและไบเยิร์นมิวนิกได้ตัดสินใจ โดดเข้าร่วมวงการแข่งขันเพื่อไล่ล่าตัวเทนส์อเล็กซานเดอร์โนแข่งกับเรอัลมาดริดที่ต่างก็อยากได้ตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมแบบฟรีค่าตัวในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้โดยมีคำยืนยันว่าทั้งสามทีมนั้นพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอจำนวนมหาศาลให้กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนพิจารณาและเซ็นสัญญาย้ายทีมล่วงหน้าในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้เลย ทั้งบาร์เซโลนาและไบเยิร์นมิวนิกนั้นไม่ต้องการที่จะพลาดโอกาสคว้าตัวแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลกณขณะนี้ ที่ตัวของเขานั้นกำลังจะกลายเป็นผู้เล่นฟรีค่าตัวและมีรายชื่อเข้าสู่ตลาดการซื้อขายนักเตะโดยทั้งบาร์เซโลนาและไบเยิร์นมิวนิกนั้นก็พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอสุดงามไม่แตกต่างจากเรอัลมาดริดให้กับเทนส์อเล็กซานเดอร์โนพิจารณาในเร็วๆนี้อย่างไรก็ตามครับในตอนนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆออกมาทั้งนั้นว่าเทนส์อเล็กซานเดอร์โนจะตัดสินใจย้ายออกจากลิเวอร์พูลหรือไม่ อย่างไรก็ตามครับทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็มีความมั่นใจพอสมควรว่าเทนส์อเล็กซานเดอร์โน นั้นจะต่อสัญญาฉบับใหม่และจะอยู่ค้าแข่งกับทีมต่อไปอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าข้อเสนอในตอนนี้นั้นยังไม่เป็นที่น่าพอใจสำหรับตัวของนักเตะและจะต้องมีการเจรจาต่อรองในเรื่องนี้กันต่อไปอีกสักพักแต่สุดท้ายแล้วนะครับก็เชื่อได้ว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนจะไม่ตัดสินใจทิ้งลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนโดยทางลิเวอร์พูลก็มองว่าจะสามารถต่อสัญญาฉบับใหม่กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนได้ในตอนไหนนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเวลาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่ถ้าหากลิเวอร์พูลต่อสัญญาไม่สำเร็จแล้วก็เชื่อได้ว่าจะต้องมีหลายทีมชื่อดังของยุโรปต่อแถวยื่นข้อเสนอมาให้กับตัวของเทรนต์พิจารณาอย่างแน่นอนนะฮะ แกรี่เนวิลฟันธงหงแดงถล่มสิงห์บลู สามหนึ่ง คาแอนฟิลด์ ตำนานประกันหลังปีศาจแดงแกรี่เนวิลออกมาทำนายผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์ประจำวันอาทิตย์นี้ระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของสิงห์บลูเชลซีโดยเนวิลเชื่อมั่นว่าเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลจะเอาชนะเชลซีไปได้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่ง เนวิลวิเคราะห์ว่าเชลซีภายใต้การคุมทีมของเอนโซมาเรสกาแม้จะทำผลงานได้ดีแต่ยังขาดประสบการณ์ในการเจอกับทีมใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ต้องออกไปเยือนถิ่นแอนฟิลด์ที่มีบรรยากาศสุดกดดันซึ่งอาจทำให้ผู้เล่นดาวรุ่งของเชลซีเกิดอาการตื่นสนามประกอบกับเสียงเชียร์ของแฟนบอลลิเวอร์พูลที่จะยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้กับนักเตะเจ้าถิ่น เกมนี้เป็นเกมสำคัญสำหรับทั้งสองทีมลิเวอร์พูลยังไม่เคยเจอกับทีมระดับท็อปของยุโรปในฤดูกาลนี้ส่วนเชลซีเองก็ยังไม่สามารถเอาชนะทีมใหญ่ได้เลยทั้งสองทีมต่างต้องการพิสูจน์ตัวเองภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่ และทั้งคู่ก็กำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีเนวิลกล่าว ลิเวอร์พูลกำลังเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมไรอันสกาเฟนแบร์กทำผลงานอย่างโดดเด่นในแดนกลางส่วนเชลซีเองก็มีโคพลาเมอร์ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในฤดูกาลนี้แต่ผมมองว่าประสบการณ์และความได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านจะทำให้ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะไปได้แม้เกมนี้จะเป็นเกมที่ยากที่จะคาดเดาแต่ผมมั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะชนะ สามหนึ่ง อดีตดาวเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวอย่างมั่นใจ เนวิลยังเชื่อว่าหากลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะเชลซีได้อย่างขาดลอยในเกมนี้จะเป็นการส่งสัญญาณเตือนไปยังทีมอื่นๆที่กำลังลุ้นแชมป์โดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลสองทีมเต็งแชมป์ว่าลิเวอร์พูลพร้อมแล้วที่จะกลับมาทวงบัลลังก์คืน ตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลเป็นสองทีมที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในเรื่องของการลุ้นแชมป์แต่ลิเวอร์พูลก็ยังอยู่ในเส้นทางพวกเขาขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมลุยส์ ดิอาซกำลังทำงานได้อย่างร้อนแรงส่วนโมซาลาห์ก็ยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเคย เชลซีเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งสำหรับลิเวอร์พูลในสุดสัปดาห์นี้แต่ถ้าหากลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะได้ก็จะเป็นการแสดงเห็นว่าทีมของอาร์เนอร์สล็อตเอาจริงเอาจังกับการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้เนวิลกล่าวทิ้งท้าย อาร์เนอร์สล็อตเผยสิ่งที่เยอร์เกนคล็อปบอกกับเขาเกี่ยวกับทีมลิเวอร์พูลก่อนที่จะรับงานนี้ สล็อตเผยนะฮะว่าเจอร์เกนคล็อปบอกหมดเปลือกไขความลับสู่ความสำเร็จในถิ่นแอนฟิลด์ อาร์เนอร์สล็อตกุนซือคนใหม่ไฟแรงของลิเวอร์พูลกำลังเริ่มต้นฤดูกาลนี้อย่างสวยหรูสานต่อความสำเร็จจากเจอร์เกนคล็อปอดีตเจ้านายใหญ่ของหงแดงผู้ปลุกปั้นหงแดงลิเวอร์พูลให้กลับมาพังงาดอย่างยิ่งใหญ่ เจอร์เกนคล็อปผู้สร้างตำนานให้กับตัวเองในถิ่นแอนฟิลด์ด้วยการพาทีมคว้าแชมป์ รายการสำคัญถึง เจ็ด รายการ รวมถึงพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ได้ตัดสินใจอำลาทีมลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลที่แล้ว ปิดฉากการคุมทีมเกือบ เก้า ปี ทิ้งไว้ซึ่งความท้าทายอันยิ่งใหญ่ให้กับสล็อต แต่ด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมในช่วง สองถึงสาม เดือนแรก สล็อตได้พิสูจน์เห็นแล้วว่าเขาคือคนที่ใช่สำหรับลิเวอร์พูล ความสำเร็จของสล็อตส่วนหนึ่งต้องยกเครดิตให้กับเจอร์เก้นคล็อปป์ผู้ถ่ายทอดข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับทีมลิเวอร์พูลและวัฒนธรรมของสโมสรอย่างละเอียดก่อนที่สล็อตจะเข้ามารับตำแหน่งต่อ เบื้องลึกบทสัมภาษณ์บทสนทนาของเจอร์เก้นคล็อปป์ถ่ายทอดวิถีแห่งหงส์แดง เดิมทีเจอร์เก้นคล็อปป์มีสัญญากับลิเวอร์พูลจนถึงปี สองพันยี่สิบหก โดยด้วยเหตุผลส่วนตัวเขาเลือกที่จะอำลาทีมก่อนกำหนด เปิดโอกาสให้สล็อตกุนซือคนหนุ่มชาวดัตช์ผู้สร้างชื่อเสียงอันโด่งดังโดดเด่นกับอาแซดอัตมาและเฟเยนูร์ดได้ก้าวเข้ามาสานงานต่อความสำเร็จ สล็อตเปิดเผยว่าเขาไม่ได้รู้สึกประหลาดใจกับสิ่งใดในลิเวอร์พูลเลย ทุกอย่างเป็นไปตามที่เจอร์เก้นคล็อปป์ได้บอกเล่าเอาไว้ ไม่มีอะไรที่ทำให้ผมประหลาดใจเลย ไม่ว่าจะในแง่ลบหรือบวก สล็อตกล่าวผ่านช่อง YouTube Stadium Oslo ก่อนที่ผมจะมาที่นี่มีคนบอกกับผมมากมายว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ผมก็ศึกษาข้อมูลด้วยตนเอง และทุกอย่างก็เป็นอย่างที่คิดไว้ ทุกคนให้การต้อนรับผมและทีมงานอย่างอบอุ่น ทั้งทีมงานแฟนๆในสนาม และนักเตะก็เป็นอย่างที่เจอร์เก้นคล็อปป์บอกไว้ เป็นกลุ่มนักเตะที่ดี มีวัฒนธรรมที่ดี และที่สำคัญที่สุดคือมีคุณภาพ สล็อตพร้อมสารงานต่อมรดกบนเส้นทางแห่งความสำเร็จ เจอร์เก้นคล็อปป์ได้ปลุกยักษ์หลับอย่างลิเวอร์พูลให้ตื่นขึ้น นำสโมสรกลับสู่จุดสูงสุดของยุโรปอีกครั้ง ทีมของเขาได้รับการยกย่องทั้งในด้านผลงานและรูปแบบการเล่น สล็อตได้รับมอบหมายให้ดูแลทีมชุดเดิมที่เกือบจะคว้าสี่แชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งเขาเลือกที่จะรักษาทีมไว้ แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในศักยภาพของนักเตะ ภายใต้การคุมทีมของสล็อต ลิเวอร์พูลเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างร้อนแรง ชนะ เก้า จาก สิบ เกมในทุกรายการ พร้อมที่จะท้าชิงความยิ่งใหญ่กับอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ อาลันเชลเลอร์อดีตดาวยิงชื่อดังของอังกฤษได้ออกมาคาดการณ์ผลการแข่งขันระหว่างลิเวอร์พูลและเชลซี โดยเน้นย้ำว่าสมรภูมิสำคัญของเกมนี้อยู่ที่แดนกลาง เชลเลอร์ฟันธงนะครับ หงแดงบทสิงห์บลู แดนกลางคือสมรภูมิเดือด อลันเชลเลอร์นะครับ ตำนานดาวยิงทีมชาติอังกฤษออกมาวิเคราะห์เกมพรีเมียร์ลีกนัดสำคัญระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซี โดยชี้ว่าแดนกลางคือจุดตัดสินเกมนี้ แม้เชลซีนะครับภายใต้การคุมทีมของเอนโซมาเรสกาจะทำงานอย่างน่าประทับใจในช่วงหลังแต่เชียเรอร์ยังเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลที่กำลังอยู่ในฟอร์มร้อนแรงจะสามารถคว้าชัยชนะในถิ่นแอนฟิลด์ได้โดยมีที่เด็ดอยู่ที่โมเมดซาลาห์และลุยดิอาร์ตสองแนวรุกตัวเก่ง อย่างไรก็ตามอดีตดาวยิงสาริกาดงมองว่ากุญแจสำคัญเกมนี้คือแดนกลางซึ่งลิเวอร์พูลมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งอย่างไรอันสกาเฟนแบร์กอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และโดมินิกโซบอสไลที่กำลังเล่นเข้าขากันอย่างยอดเยี่ยม ถ้าลิเวอร์พูลจัดเต็มผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามได้ผมคิดว่าพวกเขาจะเอาชนะเชลซีได้อย่างแน่นอนเชียร์เลอร์กล่าว แม้ลิเวอร์พูลจะดูเป็นต่อในเกมนี้แต่เชลซีก็ไม่ใช่หมูที่จะเคี้ยวง่ายๆพวกเขามีดาวรุ่งที่อันตรายอย่างโคลพาเมอร์พร้อมด้วยนิโคลัสแจ็กสันกองหน้าตัวใหม่ที่กำลังทำผลงานได้ดีและคริสโตเฟอร์เอ็นกุนโคเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งที่พร้อมลงโทษถึงความผิดพลาดของเจ้าถิ่นได้ทุกเมื่อ เชลเลอร์ทิ้งท้ายว่าเกมนี้น่าจะออกมาสูสีลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะสูงหากรักษามาตรฐานการเล่นของตัวเองเอาไว้แต่เชลซีก็มีดีพอที่จะสร้างเซอร์ไพรส์เช่นกันแฟนบอลทั้งสองทีมเตรียมลุ้นกันระทึกเกมนี้รับประกันความมันระดับห้าดาวอย่างแน่นอนนะฮะ ซัตตันฟันธงหงแดงเบียดสิงห์บลูศึกแห่งศักดิ์ศรีโค้ชใหม่ไฟแรง โมซาลาห์ตัวชี้ขาดคริสตันนะครับเชื่อลิเวอร์พูลเฉือนเชลซีสุดมันแม้อลิซงเบเกอร์เจ็บแต่สล็อตยังได้เปรียบเกมรุก ศึกบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสุดสัปดาห์นี้นะฮะหงแดงลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของอาร์เนอร์สล็อตเตรียมเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนของสิงห์บลูเชลซีที่กำลังกลับมาพังงาดอีกครั้งภายใต้การคุมทีมของเอนโซมาเรสกาโดยคริสตันอดีตดาวยิงพรีเมียร์ลีกออกมาฟันธงผลการแข่งขันสุดเดือดนี้แล้ว เกมนี้ถือเป็นบททดสอบสำคัญของทั้งสองทีมโดยเฉพาะลิเวอร์พูลที่ออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้อย่างสวยหรูแต่ต้องเจอกับข่าวร้ายเมื่ออลิซงเบเกอร์นายทวารมือหนึ่งได้รับบาดเจ็บขณะที่เชลซีภายใต้การนำทัพของเอนโซมาเรสกาก็กำลังโชว์ฟอร์มร้อนแรงโดยมีโคพลาเมอร์เพลย์เมเกอร์ตัวเก่งคอยบัญชาเกมรุก สตันได้วิเคราะห์เกมนี้ผ่านคอลัมน์ของ บี บี ซี Sport ไว้ว่า จะเป็นเกมที่สูสีและเข้มข้นสะท้อนถึงความเป็นคู่ปรับตลอดสองทศวรรษที่ผ่านมาของทั้งสองทีมแม้หงแดงจะเสียเปรียบเรื่องนายทวารแต่เชื่อว่าเกมรุกที่ดุดันนำโดยโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะเป็นตัวตัดสินเกม เกมนี้เป็นบททดสอบสำคัญของลิเวอร์พูลหลังจากออกสตาร์ทฤดูกาลด้วยโปรแกรมที่ค่อนข้างง่ายแต่หลังจากนี้พวกเขาต้องเจอกับงานหนักเริ่มจากเชลซีและต่อด้วยการไปเยือนอาร์เซนอลในสัปดาห์หน้าซัตตันกล่าว เชลซีมีดีพอที่จะบุกไปครอบครองเกมที่แอนฟิลด์ได้หรือไม่ผมไม่แน่ใจการขาดอลิซงเบเกอร์เป็นปัญหาใหญ่ของลิเวอร์พูลแต่เควินเคเลเฮอร์ก็เป็นตัวแทนที่ไว้ใจได้อย่างไรก็ตามโดยสไตล์การเล่นของสล็อตที่ดูเหมือนจะเข้าทางซาร่าผมจึงเชื่อว่าเกมรุกลิเวอร์พูลจะทำให้พวกเขาได้เปรียบในเกมนี้ นอกจากนี้ซัตตันยังมองว่าการดวลกันระหว่างโมซาลาห์กับโคพาเมอร์จะเป็นจุดสนใจสำคัญของเกมนี้ โดยทั้งคู่ต่างเป็นกำลังสำคัญในแนวรุกของทีมและสามารถพลิกเกมได้ตลอดเวลา เรากำลังจะได้เห็นการปะทะกันของสองสุดยอดนักเตะในยุโรป พวกเขาสามารถสร้างความแตกต่างได้และพาทีมคว้าชัยชนะได้ด้วยความสามารถเฉพาะตัวลิเวอร์พูลและซาร่าคงจะมั่นใจเมื่อได้เล่นในบ้านท่ามกลางเสียงเชียร์ของแฟนบอลแต่พาลเมอร์ก็เป็นนักเตะที่สามารถทำให้แฟนบอลหงแดงเงียบกริบได้เช่นเดียวกันเขาคือนักเตะที่ลิเวอร์พูลต้องจับตายให้ได้ในเกมนี้ซัตตันทิ้งท้าย เรียกได้ว่าเป็นเกมที่น่าติดตามอย่างยิ่งไม่ใช่แค่การชิงสามแต้มแต่ยังมีการวัดกึ๋นกันระหว่างอาร์เนอร์สล็อตและเอนโซมาเรสกาสองกุนซือรุ่นใหม่ไฟแรงที่กำลังสร้างชื่อในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะ อดีตแข้งลิเวอร์พูลวิเคราะห์สิ่งเดียวที่เจอร์เก้นคล็อปทำผิดพลาดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เจอร์เมนเพนนั้นนะฮะอดีตตัวรุกริมเส้นของลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษแสดงความคิดเห็นว่าเจอร์เก้นคล็อปอดีตกุนซือหงแดงตัดสินใจผิดพลาดไม่ให้ไรอันสกาเฟนแบร์กองกลางชาวดัตช์ยืนลงในบทบาทหมายเลขหกหน้าแผงแบ็กโฟร์เมื่อซีซั่นก่อน เพนนั้นกล่าวว่าก่อนอื่นเลยผมมองว่าถ้าเจอร์เก้นคล็อปทำในสิ่งนี้ลิเวอร์พูลอาจจะจบด้วยการเป็นแชมป์ก็ได้นั่นคือเรื่องของไรอันสกาเฟนแบร์กับบทบาทที่เขาเล่นกับทีม ในตอนนี้สิ่งที่เขาแสดงมันออกมาผมคิดว่าเขาน่าทึ่งมากผมคิดว่าเจอร์เก้นคล็อปพลาดบางสิ่งบางอย่างไปจากการที่เขาตัดสินใจให้วาตารุเอนโดเล่นตรงนั้นมาตลอดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ผมคิดว่าถ้าลิเวอร์พูลใช้กราเฟนแบร์กลงเล่นที่นั่นเมื่อฤดูกาลที่แล้วพวกเขาคงจะไล่แมนเชสเตอร์ได้ แน่นอนว่าเผลอๆอาจประสบความสำเร็จมากกว่าที่เป็นเพราะพวกคุณคงเห็นแล้วว่าตำแหน่งนั้นสำคัญกับทีมแค่ไหนและสิ่งที่กราเฟนแบร์กทำนั้นมันยอดเยี่ยมเพียงใด เมื่อซีซั่นที่แล้วเจอร์เก้นคล็อปเลือกใช้เอนโดยืนเป็นตัวหลักในตำแหน่งกองกลางตัวรับหน้าแผงแบ็กโฟร์มาโดยตลอดโดยให้กราเฟนแบร์กเล่นในบทบาทหมายเลขแปดก่อนที่อาร์เนอร์สล็อตโค้ชคนใหม่ของหงแดงลิเวอร์พูลจะปรับให้ดาวเตะในวัย ยี่สิบสอง ปีกราเฟนแบร์กเล่นในบทบาทเบอร์หกและระเบิดฟอร์มเก่งกลับคืนมาได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้กราเฟนแบร์กกลายเป็นคีย์แมนของลิเวอร์พูลโดยลงเล่นไปรวมทุกรายการเก้าเกมช่วยทีมแก้ปัญหาการขาดแคลนกองกลางตัวรับที่ไว้ใจได้ในฤดูกาลก่อนได้อย่างไร้ที่ติ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ